เดี๋ยวแป๊บ
เกินไปมาก เกินไป
มาเป็น10เลยทักคนเดียวแม่
ใครพูดเลย
พูดเลยค่ะ
ดูบุญก็ได้
อยากจะไปยืนตรงนั้นแทนสี่คนจังเลย
มาด้วยกันไหมคะ
เซ็ตผู้หญิงออกไป
เอาทิ้งกันเลย
แล้วเล่นเอามา
ได้ยินเหรอ
ไม่นะเอามาแพ็คอันนี้เป็น Hot Shot เนาะของเราอ่ะโปรโมทเลยสำหรับมันแบ่งทีมอะไรไงบ้างฮะวันนี้
ใช่ค่ะก็ Hot Shot
ดูเหมือนไม่อยากดูเหมือนงงฉันอยู่ตรงไหนเอาทีละทีเอาฝั่งนี้ก่อน
Hot Shot ของเราก็จะมีของไมค์กับพี่ก้อย แล้วก็มีพี่มิวแล้วก็กราฟเนี่ยจะเป็น Yellow
สีเหลือง
ใช่ค่ะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีของน้องฟรางเป็นทีมอะไรคะ
ใช่ green ค่ะมี
ก็จะมี
บู
แล้วก็พี่ลุกแล้วก็พี่น้ำตาลครับ
ของ
พวกเราทีมสีฟ้าครับก็จะมีโอมฟลุกบุญเปรมครับผม
ของน้องเฟรมทีมสีแดงค่ะ มาคนเดียวค่ะวันนี้ค่ะ ก็มีมิลลิค่ะ แล้วก็มีหยินวอค่ะ
อ่ะโปรเจกต์ของพวกเรามันเป็นยังไงบ้างการแข่งขันที่มันแข่งขันกันมา เยอะแล้วแหละเนาะหลายแมตช์ละเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆของเราของไมค์กับพี่ก้อยเนี่ยก็จะมีกับวันเดอร์เฟรมด้วย แล้วก็มีแบบน้องๆด้วยเขาก็แข่งกันมาตั้งซีซั่นที่แล้วแล้วด้วย แล้วอันนี้ก็จะมีน้องฟางมีบูมีน้ำตาลแล้วก็มีลุคที่มาใหม่อีกอันนึงก็สนุกดีค่ะใช่ก็จะมีความแบบว่าพอคนเยอะขึ้นมันก็จะสนุกขึ้นเข้มข้นกว่าเดิม
อย่างปีที่แล้วก็เชื่อเฉือนกันด้วยคำพูดค่อนข้างจะเยอะ
ปากดีไว้ก่อน
ปากดีไว้ก่อน
อ่ะปีนี้เราจะงัดอะไรมาสู้กันฮะของพวกเรา
นี่ให้ต้องให้ทีมแชมป์ต้องให้ทีมแชมป์ส่งตัวแทนหมู่บ้านมา
อะไร
ไปตาม feel ครับผม
ไม่บลัฟเลยเหรอ
ครับผมเราไม่บัฟเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
แต่ว่าทีมนี้เขาเก่งทีมนี้เขาเก่งมาก
เขาบอกฝั่งนู้นเก่งสุดบุญเก่งสุด
ไม่
แต่ว่า MVP นะ MVP
ถ้าพี่เก่งเท่าน้องนะพี่อวดแล้ว
เอามาอวดหน่อย
บัฟหน่อย
คุณบุญออกมาบัฟหน่อย
บัฟ
ไม่มีก็มันฟลุกเฉยๆวันนั้นครับผมใช่จริงๆไม่แต่ปกติเป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วไงน่าจะถนัดทางนี้มากกว่า
แต่ทีมคุณก้อยยังไงนะคะ ใช้อะไรนะดวง
ใช้ดวงล้วนๆค่ะสายมู
คือเราก็เป็นแบบผู้หญิงเกมเราก็จะ skill ไม่เท่าเราก็จะเน้นแบบไหว้พระไหว้เจ้า นี่เขามูไงรู้ประมาณนั้น
ทีมสีแดงยังไงใช้อะไร
ใช้ปาก
เจอน้องมิลลิ
ใช้แบบว่า
เข้าไป
อะไรอย่างเงี้ย ก็ ทีมเราก็ ผลออกมานะคะ
แชมป์ปีที่แล้ว
คือเราเป็นแชมป์ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เราได้ที่โหลค่ะคะแนนลบ200ค่ะ
ชะล่าใจชะล่าใจ
ชะล่าใจไปหน่อยค่ะ
อ่ะทีมเราใช้อะไรคะทีม
เราใช้อะไรครับ
ทีมเราแบบวางแผนก่อนแล้วก็รู้ว่า สู้เขาไม่น่าได้ ก็เลยแบบเราก็เลยแบบ
อยู่ขอบวง
เป็นสายแบบอยู่ขอบๆอะไรอย่างนี้แล้วก็หลบเอา
บวกกันก่อน
คือให้เขาไปสู้กันเราอยู่เฉยๆ
ใช่ เรารักสงบใช่แล้วสรุปได้ที่เท่าไหร่ที่สอง
ได้ผล
เอาสิ
อ่ะปีนี้ความพิเศษอ่ะของปีนี้ที่จะแบบว่าให้แฟนๆได้ติดตามขายหน่อย
มองใครคะ
มองคนเดียวเลยคนเดียวเลย
ความพิเศษเหรอคะ ก็ว่าอย่างที่บอกคือ Free Fire เป็นเหมือนครอบครัว คือตอนแรกที่เล่นเล่นเล่นเกมอะส่วนหนึ่ง แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือมันสร้าง community แล้วก็สิ่งสำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งคือ ก็รู้สึกว่าอยากเชิญชวนทุกคนมาเล่นกัน เกมมันแบบเล่นง่ายอะแล้วก็แบบว่าจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันด้วย
ใช่แล้วก็อย่างนอกจากเกมแล้วก็อย่างที่เราเห็นก็จะมีทั้งแบบว่าเขาให้ความสำคัญกับพวก entertainment ด้วยจะมีทั้งแบบว่าพี่ยาย่ามีแบบโอ้โหนักคอมมีอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วก็น่าติดตามค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เขา
เป็นสีครับเป็นสี
ก้าวท่านด้านนี้นะ ได้แล้วพี่พบเห็นแล้วโอเคภาพนิ่งนะคะภาพนิ่งนะ โอเคค่ะ